ฮัลโหลตอง มากูเนี่ย
มึงอยู่ไส
สะพานเขียว
สะพานเขียวมีหลายหมองเพื่อนมีหลายหมอง
มันมีเล็กน้ำแหม
เฮ้ยสะพานนี่ก็ไม่ไปเฮ็ดอันนี้ ปักหมุดมาปักหมุดมา
ปักหมุดจะได้กูไม่ได้เงียบผ่า
เออมึงถามคนเท่านั้นมึงว่ามึงอยู่ไส
ลง ลง
ไอ้ครับ โอ้ยพี่ครับที่นี่ที่ไหนครับ
กรุงเทพน้อง
ไม่ใช่ที่นี่ที่ไหน
โอ้ย สะพานพุทธมึงอยู่ไหนมาเนี่ยมึงรู้จักสะพานพุทธเนี่ย
สอง อยู่สะพานพุทธเพื่อน
เอ้ย
ขอบคุณครับพี่
หาทุนที่ไหนพี่ กูรู้แล้วจะหาทุนได้จากที่ไหน ไงรูปหล่อมึงจะไปไหนวะ ไปต่างถิ่นพี่ มึงมาจากไหนอ่ะ ไม่อยากไปเรียน เด็กบ้านนอกไป มึงเห็นหรือเปล่าว่านี่คืออะไร ขอตังค์
ไม่มีเงินหรอกพี่
พี่ไม่มีจริงพี่ ไม่มีจริงครับ นี่มึงโกหกกู อะ ไป มึงโกหกแบบนี้มึงตายง่ายเนาะ จ้าไป